กับ Nine Fourteen
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี เครื่องดื่ม เอ็ม สตอร์ม
กลับเข้าสู่ Nine for Teen กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูโพลกันต่อดีกว่าครับวัยรุ่นไทยคิดว่าปัญหาสำคัญที่สุดของการเมืองไทยคืออะไรนะครับ ข้อหนึ่งก็บอกว่าคือความขัดแย้งแตกแยกแบ่งฝ่ายขาดความสามัคคี อันดับที่สองบอกว่าคือการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เห็นแก่อำนาจและผลประโยชน์นะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามบอกว่ายึดติดความคิดแบบเดิมๆเก่าๆนะครับ ไม่ฟังความคิดเห็นผู้อื่น ไม่ฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่บอกว่าวัยรุ่นไทยไร้สาระอยู่ตอนนี้ก็ต้องลองดูใหม่คิดดูใหม่ได้แล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วไม่เลยใช่ไหมครับ ถามน้องจ้าก่อนแล้วกัน ปัญหาที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับตอนนี้
ความสามัคคีมั้งครับ
ความสามัคคีเป็นยังไงครับผม
อ่า ก็ ถ้าสองฝ่ายเนี้ยรวมตัวกันนะ แล้วแยกคิดหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆร่วมกันอ่ะผมว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่าแบ่งแยกกันมากกว่าครับ
ครับ
หนูก็คิดว่าเป็นความคิดเห็นนะคะที่ว่าไม่ตรงกันแล้วก็ความขัดแย้ง
ครับ ครับ
แล้วก็มีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ว่าผู้ใหญ่สองฝ่ายอาจจะมีสิ่งที่ยังคับข้องเคืองใจกันอยู่ว่าเอ้ยเรายังไม่ถูกใจกับแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้น
อืมแล้วอยากให้เป็นยังไงอะครับอยากให้การเมืองตอนนี้เป็นไงบ้าง
หนูก็อยากให้ทุกคนนะคะหันหน้าเข้ามาหากันมาคุยกันเพื่อที่
คุยกันมากขึ้นนะ
ครับอยากให้คุยกันมากขึ้นมาท่านผู้ใหญ่บ้างดีกว่านะครับผู้ใหญ่เอ่อมีปัญหาไหมครับที่บ้านอย่างนี้อย่างน้องๆเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะมีสองฝั่งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
ที่บ้านมีปัญหาเรื่องนี้บ้างไหมครับ
คืออันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่เฉพาะที่บ้านแต่ว่าเราอยู่ในสังคมคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวเริ่มตั้งแต่ที่บ้านที่ทำงานเพื่อนในโซเชียลในอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้บางทีมีการแบ่งแยกกันแต่บอกเลยว่ารสนิยมทางการเมืองก็เป็นเรื่องของบุคคลเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ครับ ครับ
เห็นไม่ตรงกันชอบไม่เหมือนกันแต่เราไม่ว่ากัน
อืม
คือคุณชอบแบบนี้ อีกคนชอบอีกอย่างแต่ว่าอย่าโกรธกันคือคุยกันได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เอ้ยทำไมอันนี้ไม่ดีทำไมไม่ดีแต่พอเริ่มบานปลายแล้วอ้าวคุยเรื่องอื่นดีกว่าคือต้องเคารพในความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะคืออยากจะบอกว่าจริงๆการเมืองเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่ความสัมพันธ์
อืม ครับ
ความเป็นเพื่อนความรักเนี่ยเป็นเรื่องถาวร
ครับ ก็คืออย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นปัญหาระหว่างเราสองคนหรือว่าเราที่จะต้องคบกันระยะยาว
คุยกันได้ถึงเห็นไม่ตรงกันแต่อย่างไรก็ตามก็ยังพูดคุยกันได้เคารพในรสนิยมหรือความชอบของอีกคนหนึ่ง
อ่า ครับผม Facebook นี่ตัวดีนะช่วงนี้
ยังไม่มีเลยที่บ้านยังเข้าไม่ถึง
อาจจะไม่ อ๋อดีครับดีครับแหมเลี่ยงได้ดีนะครับพี่พีทนะครับผมที่บ้านมีปัญหาเรื่องการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายน้องๆอยู่ฝั่งนี้อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ไม่ไม่มีครับที่บ้านผมไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยฮะ
ที่บ้านโชคดีแล้วก็ มันจะมีแค่ประเด็นก็คือเรื่องเรื่องกระแสสังคมสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังมากที่สุดก็คือ ไม่ใช่คนบอกว่าปลาทองบินได้มันก็จะหมายความว่าปลาทองมันบินได้
ครับ
ต้องดูด้วยว่ามันมันเป็นจริงหรือเปล่าต้องมีวิจารณญาณ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ยินไม่ใช่เขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะนี่คือสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังน้องๆมากกว่า
อืม ครับผม อ่าของทางพี่พีก็จะใช้เป็นเหตุเหตุและผลที่เกิดขึ้นจริง
ฮะ
แล้วก็ให้น้องๆได้ลองไปใช้วิจารณญาณตัวเองดูด้วยว่าต้องตัดสินยังไงนะครับคุณหมอครับเราจะแก้ไขปัญหานี้หรือว่ามีวิธีจัดการกับเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับ
ใช่ใช่
เราแตกต่างได้แต่อย่าแตกแยก อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือป้องกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ให้เขารับรู้เรียนรู้กฎกติกาความถูกต้องของสังคม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณครูเจอเด็กหลายคนที่เอาลูกอมไปแจกเพื่อนๆ
อ้าว
แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกเขาอย่างเงี้ย
ซื้อเสียงนะฮะซื้อแต่เด็กเลยฮะ
ซื้อเสียงด้วยลูกอม
อันนี้
อนุบาล
อืม
เป็นความภูมิใจของเด็กที่
เดี๋ยวมามาแต่อนุบาลแล้ว อืม
ได้เลือกตั้ง
ครับ
นะเป็นหัวหน้าห้อง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าปลูกฝังตั้งแต่อนุบาลนะ
อืม
ให้เกิดการทุจริตในการเลือกหัวหน้าชั้น
ครับ
นะคะ แล้วก็มันเป็นความไม่เหมาะสม ซึ่งผู้ใหญ่เองก็อาจจะมองว่าแค่เป็นเรื่องเด็กๆนะ
อืม
แต่นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความ ทุจริต
ครับอ่าพี่ดาวพี่พีทนะครับเคยให้ <laughs> เอาลูกอมให้ลูกไปแจกเพื่อนๆเพื่อรับอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยคือพี่ดาวจริงๆนะคือบางคนมองว่าแหมเรื่องเล็กน้อยเองแต่เนี่ย
ครับ
อืมอืม
สำคัญมากเลยเพราะมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเด็กมันจะฝัง
ครับ อืม
อืม
ลงไปถึงแม้ว่านี่เป็นลูกอม
ครับ
โตขึ้นเป็นตัง
ครับ
มันคือสิ่งเดียวกัน
อืม
ครับผม
ใช
เพราะนั้นมัน่คือหลักวิธีการคิดพี่ดาวจะซีเรียสมากเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นแบบการพูดปด หรือความซื่อสัตย์
ครับ
หรือว่าการที่อย่างเงี้ยคือติดสินบนอย่างเงี้ยคือคือไม่เอาก็บอกโอเคเราก็เลือกหัวหน้าที่เขามีความสามารถถ้าจะ
ครับ
อืม
ทำให้เพื่อนชอบก็ต้องทำให้ชอบด้วยตัวเราไม่ใช่เอาของไปให้
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณแม่ผมทำโรงเรียนอนุบาลด้วยแล้วมีอยู่สอง
ครับอ๋อ
อืม
อันนะฮะเรามีเด็กที่ดูแลอยู่น่าจะประมาณหกร้อยกว่าคน ที่โรงเรียนปัจจุบันนี้มีการเลือกตั้งตัวแทนนักเรียนแล้วนะครับ
ใช่
ก็ มีการทำป้ายมีการหาเสียง
ครับอ๋อ
นะฮะแต่ว่า ทางคุณแม่แล้วก็ แล้วก็คุณครูเนี่ยจะ ดูแลเด็กๆไม่ให้มีการ ทำทำการลักษณะนี้ก็คือมีการซื้อเสียงซึ่ง
ครับ
ลูกผมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนคุณแม่นี่แหละ ลูกก็ลงสมัครทุกปีแต่ไม่เคยได้ <laughs> แสดงว่าก็
อ่า
ถ้ายังไม่ได้ผมถือว่ายังสมบูรณ์อยู่
อืม
อ่าโอเค
เพราะว่าไม่ได้สิทธิพิเศษในการที่เป็นหลานของเจ้าของโรงเรียน
อืม
ครับ
อืม
หรือหรือเลือกเพราะว่าเพื่อนๆรู้ว่า เราเป็นคนพิเศษของโรงเรียนอะไรเงี้ยถือว่ายังยังสมบูรณ์อยู่แต่ว่าคือถ้าได้เป็นทุกปีเนี่ยน่าเป็นห่วง
ครับ โอเค ครับ
เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเขา มีสถานะเหนือคนอื่นอันนี้อาจจะทำให้ขั้นตอนหรือกระบวนการความคิดของเขานี่ผิดแล้วก็เสีย
ครับผมเดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมาคุยจัดเต็มกับ nine for Teen ครับผม
กับ Nine Fourteen.